ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า นามมันเป็นมิ่งมงคลของ มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้ ก็ใช้ถ้อยคำที่เป็นนามพระราชทานว่าราชนครินทร์ ซึ่งเป็นสร้อยพระนามของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระกรณียกิจของสมเด็จกรมหลวงจึงงดงามกลมกล่อมเพราะเหตุว่าท่านสะสมความรู้มาตลอดชีวิตของท่านไม่หยุดยั้งเลยเรียกเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็ได้ ครูบาอาจารย์ของเราในมหาวิทยาลัยของเรานักศึกษาจากคณะพยาบาลหรือคณะใดก็แล้วแต่ ตั้งตนอยู่ในวิถีของการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นผมคิดว่าเป็นมงคลกับชีวิตและเป็นประโยชน์แน่นอนครับ ผมว่าคณะพยาบาลเนี่ยเป็นเป็นคณะเกิดใหม่นะครับแต่ว่าอยู่ในความต้องการของของสังคมของแรงงานการมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในทางวิชาการเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้วล่ะแต่ผมอยากจะฝากเรื่องจิตใจในเรื่องของการที่อารีอารอบทำงานด้วยใจรักด้วยการเห็นคุณค่าของมนุษย์ว่าเป็นผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายกับเรามีเมตตาอารีต่อกันทางวิชาการนั้นคณะหรือครูบาอาจารย์อาจจะสอนได้แต่เรื่องของจิตใจนั้นนักศึกษาต้องบ่มเพาะตัวเองครับผม
พูดถึงปรัชญาการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ มีการจัดการเรียนการสอน แล้วก็พัฒนาหลักสูตรให้สอดรับกับปณิธานของมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกัน นักศึกษาพยาบาลศาสตร์นะคะ ต้องมีสมรรถนะของความเป็นทางด้านศาสตร์การพยาบาลที่ดีนะคะ มีความรู้ตามศาสตร์ สามารถที่จะนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างดีนะคะ เราก็ได้มีการไปสำรวจความต้องการในการที่จะศึกษาต่อ ก็มีความต้องการที่จะศึกษาคณะพยาบาลที่เรานะคะ เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป การเรียนภาค ภาคปฏิบัตินะคะ ที่ว่ามีห้องทดลอง ก็จะมีอยู่ หก ห้องด้วยกันนะคะ ห้องแรกก็เป็นห้องฝึกปฏิบัติการวิชาการพยาบาลพื้นฐาน แล้วก็กายวิภาคศาสตร์ อันนี้ก็จะมีหุ่นจำลอง อนาโตมีนะคะ อวัยวะต่างๆของมนุษย์นะคะ ตั้ง ตั้งแต่ เอ่อ หัวจรดเท้าเลย ทุก ทุกอย่างนะคะ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้
ก็จะมีเป็นปอดเป็นอวัยวะภายในทั้งหมดนะคะ กล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดง อันนี้เป็นหุ่นที่ย่อย่อลงมานิดนึงนะคะแสดงกล้ามเนื้อต่างๆอวัยวะเพศเส้นประสาทก็มีนะคะนี่เป็นกล้ามเนื้อมัดโชว์ ไหล่ค่ะ
หุ่นของผู้สูงอายุก็จะเป็น หุ่นที่ทำให้ให้เห็นว่าผู้สูงอายุจะมีผิวหนังเหี่ยวย่นหรือว่าเส้นเลือดมีความยืดหยุ่นน้อยยังไงอะไรเงี้ยมันก็จะแตกต่างกับหุ่นผู้ใหญ่ทั่วไป การพยาบาลผู้ใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของ critical หรือการดูแลผู้ป่วยระยะวิกฤต หรือการใส่สายสวนต่างๆนะคะที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ critical care อะไรพวกนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นห้องที่เกี่ยวกับการพยาบาล เด็กและวัยรุ่นนะคะก็จะมีหุ่นเด็กหุ่นวัยรุ่นหุ่นเด็กแรกเกิดอะไรพวกนี้นะคะก็จะทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างของขนาดของอวัยวะแล้วก็สรีระต่างๆเห็นเห็นใกล้ของจริงมากที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการพยาบาลมารดาทารกและการผดุงครรภ์หรือสมัยก่อนเราเรียกว่าสัวนะคะก็จะเป็นหุ่นซิมมัมหุ่นที่สามารถที่จะคลอดคลอดน้องได้คลอดลูกได้การตั้งครรภ์กี่เดือนกี่เดือนแล้วก็ทารกที่อยู่ในครรภ์โตขนาดไหนแล้วก็การคลอดกลกลไกการคลอดหัวลงมาเท้าลงมาจะทำให้เห็นเห็นชัดขึ้นก็คือสามารถที่จะทำให้การเรียนรู้ได้ได้เห็นภาพจริงและเข้าใจมากขึ้น
อันนี้เป็นการสาธิตเด็กคลอดนะคะค่ะเริ่มตั้งแต่แม่เริ่มเบ่งเลยค่ะอ่าพอออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะแล้วก็ตัดสายสะดือนะคะ สายสะดือเด็กตัดแล้วนะคะ ก็จะเอาเด็กมาวางไว้ที่หน้าท้องแม่ นะคะอยู่กับแม่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก่อนนะคะให้แม่เขาได้อบกอดลูกอยู่สักพักหนึ่ง นะคะ แล้วก็เอาเด็กไปทำความสะอาดฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่อไปค่ะ
เราจะมีระบบการเรียนการสอนแบบเสมือนจริงนะคะ virtual นะคะ โดยมีหุ่นจำลองอยู่ตรงกลาง แล้วก็สามารถที่จะมีอาการเจ็บป่วยได้เหมือนคนจริงทุกอย่างเลยนะคะ นักศึกษาก็สามารถที่จะให้การพยาบาลหรือฝึกทักษะกับหุ่น สามารถทำได้เหมือนเหมือนเจอผู้ป่วยจริงได้เลยนะคะ จุดเด่นที่แตกต่างจากที่อื่นเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการพยาบาลสาธารณภัยค่ะ เราอยู่ในจังหวัดที่เป็น อี อี ซี เราจะเน้นในหลักสูตรพวกนี้ให้นักศึกษาของเรามีความสามารถพิเศษ มีสมรรถนะพิเศษในเรื่องของการพยาบาลสาธารณภัยแบบครบวงจร ในเรื่องของการดูแลชุมชน การจัดการสุขภาวะชุมชน เชิงรุก เราก็อาจจะมีเรื่องของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีหรือดิจิทัลเข้าไปจับ จะมีประวัติการเจ็บป่วยของแต่ละคน แล้วก็จะมีการมีช่องทางการขอความช่วยเหลือการให้ความรู้อยู่ในดิจิทัลหรือแพลตฟอร์มนั้นๆ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไปเลย อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากคิดจะทำเป็นต้นแบบของการนำดิจิทัลมาใช้ในการดูแลสุขภาพค่ะอาจารย์ก็เป็นพยาบาลมา สามสิบ ปีเนี่ยก็พบว่าพยาบาลขาดแคลนมาตลอด จบไปแล้วมีงานทำไหมมีงานทำแน่นอนนะคะสามารถที่จะทำงานได้ทั้ง ภาครัฐ โรงพยาบาลในภาครัฐเองก็ขาดแคลนนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลเอกชน แล้วก็สถานประกอบการใน อี ซี ด้วย หรือทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกัน หรือแม้แต่ทำงานที่ต่างประเทศด้วย ก็ ก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะคะ ขอเชิญชวนมาสมัครเรียนที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์นะคะ ซึ่งเราจะเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกเลยก็คือปีหนึ่งทับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีหน้านี้นะคะ เราก็จะเปิดรับนักศึกษา หกสิบสี่ คนนะคะ ก็เชิญชวนผู้ปกครองและนักเรียนที่สนใจนะคะ เข้ามาสมัครแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเรา ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ